อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ้าววันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นวันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็คือ ลาวพัฒนาออกวันนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาแบ่งปันแนวทางอีกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครจะเข้ากลุ่มนะครับก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วแจ้งน้องแอดมินนะครับว่ามาจาก ไลฟ์สดอาจารย์หมีพาเฮงนะครับขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะฮะอย่าลืมนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ นี้มานะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะฮะไม่มีแอดนะครับ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ นี้มาเลยนะครับ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับแล้วก็แจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะฮะ ส่วนผลงาน งวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันจันทร์นะครับทุกคนสมาชิกทุกท่านนะครับ แนวทางของอาจารย์ก็เข้าไปที่ หนึ่งเก้า มาเป็นตัวกลับนะครับแต่เป็นตัวเน้นเกือบแตกสามตัวนะฮะ สามตัวบนลาวพัฒนานะครับออก เก้าหกหนึ่ง ล่าง หนึ่งเก้า นะครับ ก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับว่า เก้า จะเท่ากับ หก นะครับ เก้า กับ หก ตัวเดียวกันนะฮะอาจารย์จะบอกอยู่เสมอนะครับ ในกลุ่ม วี พี นะครับก็สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับเอาเก้า กลับหัวเป็นหกก็เด้งบนล่างนะฮะแตกทั้งบนทั้งล่างกันเลยนะครับ ก็มาเป็นตัวเน้นนะครับอาจารย์เน้นตัวนี้นะครับที่ขีดเส้นใต้นะฮะ ก็เกือบแตกสามตัวเหมือนกัน นะฮะเสียดายเนาะ เสียดาย นะครับ เปลี่ยนเป็น เลขแปด เปลี่ยนเป็นเลขหกอย่างนี้ นะฮะก็ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามแนวทางของอาจารย์ด้วยนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Channel YouTube นะครับหรือว่าทาง เพจ Facebook นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ติดตามแนวทางในเพจ Facebook อาจารย์หมีพาเฮงก็ ฝากด้วยนะครับส่วนใครที่ติดตาม ใน Channel YouTube ก็ฝากกดไลค์กดติดตามอีกเช่นเคยอีกเหมือนกันนะฮะ อ่ะมาดูแนวทางวันนี้กันนะครับ อย่าลืมนะครับใครจะเข้ากลุ่มนะครับก็ ไอ ดี ไลน์ นี้มาเลยนะฮะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วแจ้งน้องแอดมินนะฮะว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงเนาะ อ่ะ อาจารย์เดี๋ยวให้ตัวฟัน ตัววิ่งตัวรูดกันก่อนนะครับ งวดนี้นะครับวิ่งรูดตัวไหนดี วิ่งรูดหนึ่ง วิ่งรูดเก้านะทุกคนนะสอง สองตัวนี้นะครับ วิ่งรูดหนึ่งกับวิ่งรูดเก้านะครับลาวพัฒนา วันนี้นะครับ แล้วก็อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับย้ำกันอยู่เสมอนะครับ เก้ากับหกตัวเดียวกันอย่าลืมนะครับ เก้าเท่ากับหกเด้อทุกคนเด้ออย่าลืมกลับหัวด้วยนะครับ อย่าลืมกลับหัวนะฮะ อ่ะมาดูตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะตัวแรกนะครับ หนึ่งหกนะฮะหนึ่งหก อาจารย์จะไปเร็วๆเลยนะครับไม่รอช้านะฮะ เสียเวลาการทำมาหากินเนาะทุกคนเนาะถ้าเราไปช้านะฮะ ถ้า ไลฟ์สด ค่อยว่ากันอีกทีนะครับถ้าไลฟ์สดเราก็ได้ทักทายกันหน่อยนะครับอ่านคอมเมนต์กันนะครับพูดคุยกัน นะครับก็จะสนุกดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนใครอยากจะให้อาจารย์ไลฟ์สดนะครับเพื่อเราจะได้พูดคุยทักทายกันก็ กดหนึ่งมาหน่อยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปดูคอมเมนต์นะครับกดหนึ่งมาหน่อยครับ กดหนึ่งหรือกดเก้ามานะครับ ถ้าอยากให้อาจารย์ไลฟ์สดหรือ อยากให้หนึ่งกับเก้ามาก็ดันมาเลยครับดันหนึ่งดันเก้ามานะครับพิมพ์หนึ่งพิมพ์เก้ามานะฮะเราจะปังไปด้วยกันอีกนะครับลาวพัฒนางวดนี้นะฮะ อ้าวตัวต่อไปนะครับ หนึ่งแปดนะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ อ่ะตัวต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเขียนให้เลยนะฮะ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับทุกคนเก้าหกนะฮะเก้าหกตัวต่อไปครับ เก้าเจ็ดนะฮะ ต่อไปเลยครับ เก้าแปดนะครับอย่าลืมนะครับเก้าเท่ากับหกเด้อ อ่ะมาดูตัวตัวกันนะครับ ตัวกันนะฮะวันนี้ กันหกศูนย์ กันศูนย์เจ็ด แล้วก็กันแปดศูนย์นะครับ เน้นให้สองหางสองประตูเหมือนเดิมนะครับจะมาตัวเน้น จะมาตัวเน้น เหมือนงวดวันจันทร์ไหมนะครับวันจันทร์อาจารย์เน้นเก้าหนึ่งนะฮะ ล่างออกหนึ่งเก้านะครับมาตัวเน้นนะครับเกือบแตกสามตัวเนาะอ่ะ วันนี้ จะมาตัวเน้นอีกไหมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เน้นให้สองหางแล้วค่อยไปดูชุดสามตัวนะครับเน้นตัวแรกนะครับก็คือตัวนี้ นะฮะ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ นะครับตัวที่สองตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาดู สามตัวนะครับชุดสามตัวนะครับ สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดนะฮะ ตัวที่สองนะครับ สามเก้าหกนะฮะ ชอบไหมครับทุกคนถ้าทุกคนชอบก็แคปหน้าจอ capture ไว้นะครับ ก็ขอให้มาขอให้ปังนะฮะ ขอให้แตกอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับอ่ะ ทุกคนแคปหน้าจอนะครับใครจะเข้ากลุ่มกลุ่ม วี พี นะครับกดที่ลิงก์ด้านล่าง เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วแจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ นี้มานะครับ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง มานะครับ แล้วก็แจ้งบอกว่าขอเข้ากลุ่ม วี พี นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะฮะคือ ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้นะฮะ ไม่มีแอดนะครับทุกคน ไม่มีแอดนะฮะ อ่ะแคปหน้าจอนะครับขอให้ปังขอให้เฮง ขอให้แตกอีกเหมือนเดิมครับงวดนี้ ใครชอบตัวไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับดันหนึ่งดันเก้ามาฮะ สายวิ่งสายรูดนะครับหนึ่ง เก้า อย่าลืมกันหกไว้ด้วยนะครับกลับหัวด้วยนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับตัวกันกันหกศูนย์กันศูนย์เจ็ดกันแปดศูนย์นะครับสามตัวสี่หนึ่งแปด สามเก้าหกนะฮะเน้นหนึ่งแปดเน้นเก้าหกนะครับอย่าลืมนะครับหกเท่ากับเก้าเด้อเก้าเท่ากับหกนะฮะ อ่ะ แคปหน้าจอ capture ครับ อ่ะโอเคเนาะสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ